เจริญพร โยมทั้งหลาย มนุษย์เรา มักจะกลัวความมืด กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวผีสาง กลัวป่าช้า เพราะความมืดทำให้เราไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้ว่าจะมีอันตรายพุ่งเข้ามาเมื่อไหร่ ทว่าความมืดที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ความมืดของบรรยากาศ ภายนอก หากแต่เป็น ความมืดในใจ ที่เราสะสมไว้โดยไม่รู้ตัว และสิ่งนี้เองคือแรงดึงดูด มหาศาล ที่จะฉุด เราลงสู่ ที่ต่ำหรืออบายภูมิในวันที่ลมหายใจหมดลง ในโอกาสนี้ อาตมาอยากจะขอพาโยม เจาะลึกลงไป ในชีวิตของชายคนหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพของการทำงาน แห่งจิต และกลไก ของกฎแห่งกรรม ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ชายคนนี้ อย่างที่เกริ่นไว้เราสมมุตินามว่า นายมืด นายมืด ไม่ได้มีผิวกายสีดำ ไม่ได้เกิดในถิ่นทุรกันดารที่ไร้แสงไฟ บ้านของเขา เป็นบ้านไม้สักทอง หลังใหญ่โต ตั้งตระหง่าน หมู่กลางหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ มีหน้าต่าง รอบทิศทาง แต่น่าแปลก ที่หน้าต่างเหล่านั้น มักจะถูกปิดตาย อยู่เสมอ ทำไม ถึงเป็นเช่นนั้น นายมืด แกเป็นคน หวง แกหวงแหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของแก หวงทรัพย์สมบัติ หวงพื้นที่ หวงแม้กระทั่งอากาศที่หายใจ แกกลัวว่า ฝุ่นจะเข้าบ้าน แกกลัวว่า แสงแดด จะเลียสีไม้ ให้ซีดจาง แกกลัวว่า สายตาของเพื่อนบ้าน จะมองเข้ามา เห็นข้าวของมีค่า ด้วยเหตุนี้ แกจึงเลือกที่จะปิด หน้าต่างทุกบาน แล้วขังตัวเอง อยู่ในความสลัวตลอดชั่วนาตาปี นี่คือ ลักษณะภายนอก ที่สะท้อน สภาวะ ภายใน ใจของแก ได้อย่างชัดเจน จิตใจของนายมืด ก็เหมือนบ้านหลังนั้น แกปิดประตู แห่งความเมตตา แกปิดหน้าต่าง แห่งการให้อภัย ในใจของแก มีตู้เซฟ ขนาดยัด ที่ไม่ได้เก็บเงินทอง เพียงอย่างเดียว แต่แกใช้เก็บ ความจำ ที่เลวร้าย ใครเคยว่าแก เมื่อสิบปีก่อน แกจำได้แม่น ราวกับเพิ่งเกิดเมื่อวาน ใครเคยยืมเงินแก แล้วคืนช้าไปหนึ่งวัน แกจดบันทึกไว้ ในบัญชีหนังหมา ในใจแก ลา ใครเคยมองแก ด้วยสายตาที่แกไม่ชอบ แกจะเก็บเอามาปรุงแต่ง คิดวนเวียน ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า มันดูถูกข้า มันอิจฉาข้า มันคิดจะโกงข้า เสียงเหล่านี้ก้องอยู่ในหัวของนายมืด ตลอดเวลา เหมือนแผ่นเสียงตกร่องที่เล่นเพลงแห่งความอาฆาต ไม่จบไม่สิ้น วันหนึ่ง มีเหตุการณ์ เล็กๆ เกิดขึ้น ต้นมะม่วง ของเพื่อนบ้านที่ชื่อลุงขาว ดันแตกกิ่งก้าน ยื่นล้ำเข้ามา ในเขตรั้ว ของนายมืด เพียงแค่คืบเดียว ใบไม้แห้ง ร่วงลงบนสนามหญ้า ของนายมืด เพียงสามสี่ใบสำหรับคนใจกว้าง เรื่องนี้ คือเรื่องเล็กน้อยหรืออาจมองเป็นเรื่องดี ที่จะได้ร่มเงา แต่สำหรับ นายมืด ผู้มีใจที่มืดบอด นี่คือ การรุกราน ครั้งยิ่งใหญ่ แกโกรธ จนตัวสั่น หน้าของแก แดงก่ำ ลมหายใจ ติดขัด แกรีบเดินไปที่รั้ว ตะโกนด่าทอ ลุงขาว ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ไอ้แก่ ขี้โกง มึงคิดจะฮุบที่กูหรือไง ตัดเดี๋ยวนี้นะ ตัดให้หมด ลุงขาว ผู้เป็นคนใจเย็น รีบยกมือไหว้ ขอโทษขอโพย ใจเย็นๆพ่อมืด เดี๋ยวลุงจะรีบตัดให้ อย่าโกรธเคืองกันเลย แม้ลุงขาว จะตัดกิ่งนั้นทิ้งไปแล้ว แต่ในใจของนายมืด กิ่งมะม่วงกิ่งนั้น ยังคงอยู่ มันไม่ได้ยื่นเข้ามาในรั้วบ้าน อีกต่อไป แต่มัน ยื่นเข้ามาแทง ในใจของแก ทุกครั้ง ที่แกมองไปที่รั้วนั้น แกไม่ได้เห็นความว่างเปล่า แต่แกเห็น ภาพการทะเลาะวิวาท ในวันนั้น ฉายซ้ำ แกนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ทำไมมันต้องทำกับเรา ทำไมเราต้องยอมมัน ความโกรธ ที่ไม่ได้รับการระบายออก หรือวางลง มันกลั่นตัว กลายเป็น ความพยาบาท เปรียบเหมือน ตะกอนขุ่น ที่นอนก้น อยู่ในโอ่งน้ำ พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อย น้ำก็ขุ่นคลัก ดำมืด ขึ้นมาทันที เวลาผ่านไป ปีแล้ว ปีเล่า ร่างกายของนายมืด เริ่มร่วงโรย ตามกาลเวลา ความชรา ไม่เคยปราณีใครจากที่เคยเดินเหิน คล่องแคล่ว เพื่อไปตรวจตราทรัพย์สมบัติ ตอนนี้ แกต้องนอนสม อยู่บนเตียง ในห้องที่ปิดทึบ ลูกหลาน ที่เคยแยกย้าย กันไป ก็กลับมาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วง แต่นายมืด กลับมองไม่เห็น ความรัก ในแววตาของลูกหลาน ด้วยความที่ใจ คุ้นชิน กับความมืด ของความระแวง เมื่อลูกสาว ป้อนข้าว แกก็คิดว่า มันคงอยากให้เราตายเร็วๆ จะได้แบ่งสมบัติ เมื่อลูกชาย จะพาไปหาหมอ แกก็คิดว่า มันคงจะเอาเงินเรา ไปผลาญ กับค่ารักษา ที่แพงเกินจริง แกปัดชามข้าวจนหกเลอะเทอะ แกตะคอกใส่ลูกหลาน ไล่ตะเพิด ให้ออกไปจากห้อง กูไม่กิน กูไม่ไป พวกมึงมันหวังสมบัติกู ออกไปให้หมด ห้องนอนของแกจึงเงียบเหงา และวังเวง ยิ่งกว่าเดิม มีเพียงเสียงลมหายใจที่คลืดคราด และเสียงนาฬิกาที่เดิน ติ๊ก ติ๊ก นับถอยหลัง สู่วาระสุดท้าย และแล้ว ช่วงเวลาสำคัญที่สุด ก็มาถึง ช่วงเวลาที่เรียกว่า มรณา นการ หรือช่วงใกล้ตาย ในทางธรรมะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จิตมีกำลังอ่อนแอที่สุด ร่างกายไม่รับรู้คำสั่ง ตาเริ่มพร่ามัว หูเริ่มอื้ออึง แต่สิ่งที่ตื่นและชัดเจน ที่สุด กลับเป็น ภาพในอดีต ที่ไหลย้อนกลับมา โยมลองจินตนาการ ดูนะ เหมือนเวลาเราฉายหนัง แต่หนังเรื่องนี้ นายมืด เป็นผู้กำกับ และเป็นผู้แสดงนำเองทั้งหมด ภาพที่ปรากฏ ขึ้นในจิต ของนายมืด ไม่ใช่ภาพ การใส่บาตร เพราะแกไม่ค่อยได้ใส่ ไม่ใช่ภาพ รอยยิ้มของเพื่อนฝูง เพราะแกไม่เคยยิ้มให้ใคร แต่ภาพที่ผุดขึ้นมา ชัดเจน เต็มสองตา ในจิต คือภาพ กิ่งมะม่วง กิ่งนั้น ภาพใบหน้า ของลุงขาว ที่แกเกลียดชัง ภาพเงินทอง ที่แกซ่อนไว้ ใต้ฟูกนอน ภาพใบหน้า ของลูกหลาน ที่แกมองว่า เป็นศัตรู จิตของแก เริ่มดิ้นรน ทุรนทุราย ของของกู อย่าเอาไป ใครจะมาขโมย เงินกู ให้ขาว มึงอย่าเข้ามา ความรู้สึก ในตอนนั้น มันไม่ใช่แค่ ความคิด ธรรมดา แต่มันมี น้ำหนัก ความโลภ ทำให้ใจของแก รู้สึก หิวโหย และยึดติด เหมือนมีกาวเหนียวเหนียว มาพันธนาการ จิตเอาไว้ กับสมบัติ ที่กำลังจะจากไป ความโกรธ ทำให้ใจของแก รู้สึก ร้อนรุ่ม และอึดอัด เหมือนถูกไฟเผา อยู่ภายใน ลมหายใจของแก เริ่มขาดห่วง เฮือกเฮือกทุกลมหายใจเข้าคือความหวาดระแวงทุกลมหายใจออกคือความอาลัยอาวรณ์ ในวินาที ที่จิตจะหลุด จากร่าง ที่เราเรียกว่า จุติจิต จิตของนายมืด ถูกปกคลุม ด้วยความมืดมิดสนิทมันคือความมืด ของโมหะ หรือความหลง หลงว่า ตัวกูของกู ยังมีอยู่ หลงว่า สมบัตินี้ จะช่วยกูได้ หลงว่า ความโกรธนี้ คือเกราะป้องกันตัว เมื่อจิต ยึดจับ อยู่กับ ของต่ำ และของหนัก เมื่อเชือกแห่งชีวิต ขาดผึ่งลง จิตดวงนั้น จึงร่วงหล่น ลงสู่ ที่ต่ำ ทันที มันไม่ได้ลอยขึ้น ไปบนฟ้า เพราะมันไม่มี ความเบา ของบุญ มันไม่มี ความสว่าง ของปัญญา ที่จะพยุงให้ลอยขึ้นเหมือนก้อนหินสีดำ ก้อนใหญ่ ที่ถูกโยน ลงไปในบ่อน้ำลึก จมดิ่ง ลงสู่ก้นบ่อ สู่ภพภูมิ ที่เต็มไปด้วย ความเร่าร้อน ความหิวโหย และความมืดมน ที่เรียกว่า อบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเปรต หรือนรก ก็ตาม นายมืด ได้กลายเป็น ส่วนหนึ่ง ของความมืด ที่แกสะสมมา ตลอดชีวิต สมบัติมหาศาล ที่แกหวงแหน ไม่สามารถ ช่วยแกได้ แม้แต่บาทเดียว บ้านไม้สักทอง ที่แกปิดประตูขังตัวเอง ก็กลายเป็นเพียง มรดก ให้คนอื่นแย่งชิง กันต่อไป สิ่งเดียว ที่ติดตัวแกไปคือความยึดติด ที่หนักอึ้ง และความมืด ที่กัดกินใจ จนกว่า แกจะใช้กรรม จนหมด และเริ่มต้น เรียนรู้ ที่จะสร้างแสงสว่าง ใหม่ อีกครั้ง ซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลา อีกนาน เท่าไร เรื่องราวของนายมืด จบลง ตรงนี้ แต่เรื่องราวของพวกเรา ยังดำเนินต่อไป โยมทั้งหลาย ลองย้อนกลับมา ดูที่ใจ ของเราเองณขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เรากำลัง สะสมอะไร ไว้ในใจ เรากำลัง ปิดหน้าต่าง ขังความโกรธ ไว้เหมือนนายมืด หรือไม่ เรากำลัง มองคนรอบข้างเป็นศัตรู หรือเป็นมิตร เรากำลัง แบกก้อนหิน หรือแบกนุ่น อย่าประมาท ว่าเป็นเพียง ความคิดเล็กๆน้อยๆ เพราะความคิด เมื่อคิดบ่อยๆ จะกลายเป็น การกระทำ การกระทำ ที่ทำบ่อยๆ จะกลายเป็น นิสัย นิสัย ที่ฝังลึก จะกลายเป็น สันดาน และสันดานนี้เอง คือผู้กำหนด ชะตากรรม ในวาระสุดท้ายของเรา ถ้าวันนี้ รู้ตัวว่า ใจเริ่มมืด ให้รีบ จุดไฟ แห่งสติ ขึ้นมา ถ้ารู้ว่า ใจเริ่มหนัก ให้รีบ วางด้วยการให้อภัย อย่ารอ ให้ถึงวันที่นอนติดเตียง เพราะถึงวันนั้นเราอาจจะไม่มีแรง แม้แต่จะจุดไม้ขีดไฟ เล่มเดียว จงสร้าง แสงสว่าง ให้เคยชิน จงทำใจ ให้เบา ให้เป็นนิสัย แล้วเมื่อถึงเวลาที่ต้องเดินทางไกล เราจะได้ไม่ต้องเดินตามรอย ของนายมืด ผู้น่าสงสาร คนนี้โยมทั้งหลาย ทำไม จิตแบบนายมืดจึงต้องไปอบาย นี่ไม่ใช่การลงโทษจากเทพเจ้าองค์ใด แต่เป็นกฎของธรรมชาติ หรือกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมา ลองมองดู ก้อนหิน กับน้ำมัน ถ้าโยมโยนก้อนหินลงน้ำ ก้อนหินก็จม เพราะธรรมชาติของหิน มันหนัก ถ้าโยมเทน้ำมันลงน้ำ น้ำมันก็ลอย เพราะธรรมชาติของน้ำมัน มันเบา จิตของเรา ก็เช่นกัน กิเลส อย่างความโลภ ความโกรธ ความหลง ในทางธรรมะ เปรียบเหมือน ของหนัก เปรียบเหมือน ความมืด เมื่อจิตสุดท้าย ก่อนตาย หรือที่เรียกว่า จุติจิต มันยึดเกาะ อยู่กับความหนัก ความมืดมน แรงโน้มถ่วงของกรรม ก็จะดึง จิตดวงนั้น ให้ดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ต่ำ ทันที เหมือนหิน ที่จมน้ำ โดยไม่มีใครแกล้ง อบายภูมิ จึงไม่ใช่สถานที่ ที่ใครสร้างไว้รอเรา แต่เป็นสภาวะ ที่จิตของเราเอง สร้างขึ้น และพาตัวเองไป ตามแรงดึงดูดของสิ่งที่เรายึดถือ ดังนั้น โยมทั้งหลาย หากเราไม่อยากถูกความมืด ฉุดรั้ง เราต้องฝึก ให้ใจของเรา เบา และสว่าง เสียตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ถึงวินาทีสุดท้าย เพราะมันอาจจะสายเกินไป วิธีการ คือการเจริญสติ และปัญญา เมื่อโกรธ ให้รู้ว่าโกรธ แล้วรีบวาง เมื่อโลภ ให้รู้ว่าอยาก แล้วรีบหยุด การให้อภัย คือการปลดก้อนหิน ออกจากใจ การทำบุญ และภาวนา คือการเติมแสงสว่าง ให้กับจิต เมื่อ ที่ต้องเดินทางไกล ใจที่เบาสบายย่อมลอยขึ้นสูง สู่สุคติ ใจที่สว่างไสวย่อมมองเห็นทางไม่หลงไปในความมืดของอบาย จำไว้เถิดว่า ร่างกาย ตายแล้ว ก็สูญสลาย เหลือเพียง ดวงนี้ที่จะเป็นผู้รับผลของการกระทำทั้งหมด ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ